หมอคะคุณพ่อคุณแม่หลายท่านมีปัญหาเรื่องว่าจะเอาลูกมาโรงพยาบาลเนี่ยคือมันยากเย็นแสนเข็ญคุณหมอมีเคล็ดลับยังไงในการที่จะให้คุณพ่อคุณแม่พาน้องออกมาดูแลสุขภาพมาหาคุณหมอมาหาโรงพยาบาลได้แบบ ลื่นไหลลื่นไหลบ้างคะ
สำคัญที่สุดของพ่อแม่นะคะ
ค่ะ
เราต้องทำให้ลูกเนี่ยไว้วางใจงั้นต้องหนึ่งห้ามเอาหมอไปเป็นเหมือนกับตัวร้าย
โอเค <chuckles> ค่ะ
<laughs> นะคะไม่ได้แบบว่าโอ้ซนเหรอเดี๋ยวพามาให้หมอฉีดยาเลยสิ
อา
มันก็สร้างประสบการณ์แล้วในใจเลยว่า หมอแปลว่าฉีดยาแล้วเจ็บอันนี้ห้ามขู่กันเลยนะคะอันที่สองอย่าโกหกไม่เจ็บหรอกมาฉีดยาเนี่ยไม่เจ็บหรอก
อา ค่ะ อืม
มันก็รู้ยังไงมันก็เจ็บ
อืม
แต่เราอาจจะบอกลูกได้ว่านะคะอธิบายยาเนี่ยมันดีนะเจ็บนิดนึง
อืม
นะคะแล้วเดี๋ยวเนี่ยหนูก็จะแข็งแรงอันนี้อธิบาย
อืมอืม
เราเนี่ยพูดตรงตรงเขารู้ว่าเออแม่พ่อแม่ไม่โกหกตรงมาเนี่ยเด็กเขาก็จะไม่กลัวค่ะเดียวกันโรงพยาบาลก็ต้องทำเนี่ยค่ะสิ่งแวดล้อมไม่ให้กลัว
ค่ะ คือเมื่อก่อนน่ะเด็กๆเนี่ยจะถูกหลอกพยาบาลเขาจะบอกว่าเจ็บนิดเดียวเหมือนมดกัด
ไม่เราบอกว่า
เดี๋ยวนี้เขาพูดว่าไงกันคะ
เราก็บอกว่าเจ็บนะครับเดี๋ยวแป๊บเดียวมันเจ็บนะมันแป๊บหนึ่งค่ะแต่ไม่ใช่บอกว่าเจ็บนิดเดียว
อา ไม่มีมดกัดไม่มีอะไรเราไม่พาดพิง
ไม่มี ไม่พาดพิงแต่มันแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นเราต้องหลอกล่อค่ะหาอะไรต่างๆมาทำให้เบี่ยงเบนความสนใจ
อ๋อ อา